สบายดี
คนเที่ยวครับ
เดี๋ยวพี่ไปชักว่าวก่อนได้ไหม แต่พี่ประทับใจอยู่นะ
ครับ
ประทับใจที่ทางมันไม่ลำบากมากเลย
แต่โคตรลำบาก
มาได้มาได้มาได้ มันก็มีคนชอบรู้แบบนี้มัน
เด็กกุดกะ YouTube อ่ะ
ไม่เห็นชื่อ
สวัสดีครับพี่
อืม
เกินกดไลค์อยู่บ่
มาดีดี
ที่กดปิดตะปิด
YouTube นี่
มี มีกระเทียมเหรองั้น เป็นซับ กับแก้มเลย
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ได้เลย
กำลังตัวลูกค้าอยู่นะเนี่ยไลฟ์สด
สบายดีหนึ่งหมื่นสี่พันท่านนะฮะ สิบสี่คน
แล้วก็แหลมไอ้ซับมันนุ่มเลย
YouTube ชื่ออะไรพี่
ออ่างชอช้าง สระอี ต่อเต่าสระ ชุมเพขึ้นไหม
นี่ เดี๋ยวจะเอาเต็นท์ไปกลางไง
หนังเหนียวเหนียวแล้ว
เดี๋ยว พี่ไปรถอยู่
ไปโอ้สองคน
โอ้ มาแล้วทักทายสบายดีกันครับแต่หน้าจอสองครั้งนะฮะ
ซื้อซื้อตรงนั้นได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน
โทษในงานกูเหรอแหลม
อำเภอเฉลิมพระเกียรติมีทั้งหมด
โทษในงานกูเหรอ
กี่จังหวัด
นี่ครับ
โอนโอนโอนเงินเหรอ
เฉลิมพระเกียรติมีทั้งหมดห้าจังหวัดนะครับ
เนี่ยเตรียมเต็นท์เลยเลย กำลังต้นลูกค้าเนี่ย ลูกค้าไลฟ์สดเลย
มาแล้วมาเป็นข้ออ้างให้น้องนะครับ เรามาเป็นข้ออ้างให้น้องกา
นี่เลยเลยเนี่ย มา เตรียม
มีใครได้ดูคลิปบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่ บ้าน ดอย เปียงซ้อนะ ถ้าในจังหวัดน่านก็ ถือว่าจุดที่สูงที่สุด
สุดต่อ
จริงไหม
ไอ้ไอ้มีสุด
มีชุดอยู่ประหยัดน้ำมัน
มาเที่ยวได้นะครับ จุดที่สูงที่สุดเลยแหละ
ขนาดเยอะอ้ามนี่มาเอกเจนกิน
สวัสดีครับคุณกุ้ยเฮง
มาเข้าเหรอเจนกิน แล้วเราเดือด
จ้าโอ้จ้ามี
เก็บเส้นเลยมา
ไอ้
ไลฟ์เราจะไลฟ์กันอยู่สักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง เพราะว่า เผื่อ มีท่านใดสนใจ
กันชุดเลยเลี้ยงหลัง
วันนี้ไม่คุยเรื่องคายอ้อนะคุยเรื่องที่เที่ยว
ขนาดน้ำมันมาคั่นเราตัว
มาปัด
จะได้ยิน
ขนาดนั้นต้น
ถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือตรงนี้เขาเรียกว่ามันยังบริสุทธิ์มากเลยนะครับ แต่ว่าไม่ลำบาก
มีปัญหา
คอร์สกีตาร์ไปเที่ยวบ่อเกลือมาหรือยังผ่านมาแล้ว <laughs> ต้องผ่านบ่อเกลือก่อนคุณเสถียร อืม มีเสียงตื้ออะไรนะ อันนี้อยู่เราอยู่กับน้องนุ่งเราจะแนะนำน้องนุ่งรู้จักนะครับ อันนี้ คุยกันไปก่อน ไปไล่แค่ครึ่งชั่วโมงพอ นะครับ เสน่ห์ของตรงนี้ก็คือ อากาศตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นหน้าหนาวจริงๆมันอยู่เลยติดลบ
ติดติดลบครับ
ติดลบครับ
แล้วตอนนี้ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาว
พี่นี่เออพี่ครับ
แต่ว่าวันนี้ นะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ครับความอันนี้ครับพี่ครับ
ของพี่เขาไหม ผู้ติดตามโอ้โห
ผู้ติดตามคนเยอะเลยครับพี่
ติดตามไปงั้นเลยตังไม่ได้หรอก เดี๋ยวมีใครสนใจไหมนี่ สนใจแต่ขายอ้อบ่ ทักทายสบายดี ไปดูคลิป น่ากลัว น่ากลัวจริงเลยนี่แหละ คลิปก่อนหน้านี้นะ ก็คือ ก็ดีที่ไม่เป็นไร แต่ว่าก่อนขึ้นมาก็รถคันนี้แหละ อันนี้หัวหน้าทีมต้องเรียกว่าคนจัดทริป แกปลอมยางไงปลอมยางภาษาอีสานว่าโกหก เอาซะทีมงานหลอน แล้วก็บอกว่าต้องได้ใช้วิน จริงๆไม่จำเป็นต้องได้ใช้วินเลย สุดท้ายได้ใช้ ก็ต้องลากรถคันนี้ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ว่าก็ดีครับไม่เป็นไร
เออ นี่นี่นี่ อีไลท์พีเอส
อันนี้ไหลไปทางไหน
อ๋ออันนี้ไหลไปข้างล่างเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ตั้งแต่ตอนแรกเลยแกไปขยับไงแก ตอนแรกแกเกาะอยู่ ซีเมนต์ใช่ไหมนะ แกคิดว่าจะไป ขยับรถเพราะว่าข้างล่างมันมีรีสอร์ทอยู่สองหลัง แล้วมันเหมือนมีที่จอด
แต่อันนี้มันเป็นดินเหนียวครับ
เออแล้วแกจะไปจอดหน้ารีสอร์ทเข้าใจไหม
ช่วงนั้นน่ะตรง
เออแล้ว
แค่อันนี้มี
แล้วตอนแรกคือล้อมันล็อกคือมัน ทำอะไรไม่ได้
อ๋อรถคันขาว
คันขาวอยู่รีสอร์ท
มันเปิดมันก็ล็อกหมดเลยครับพี่มันก็ไหล
มันมันทำอะไรไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนฝึกบ่อยๆก็คือเข้าเกียร์หนึ่ง
เอา
ใช่ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ อย่าเบรก
เอกพลังอะ
แล้วก็หักพยายามหักล้อ
ใช่ครับ
ดีไม่ตกเขานะ
ดีมันไม่ไม่ตกไปข้างล่างครับ
เอา ก็ก็ก็ดีนี่ไง <laughs> ไม่งั้นก็คงไม่ได้มานั่งกันอยู่นี่หรอกนะ
เกือบนิดเดียว
อันนี้เขาลากกันยังครับ
ลากแล้ว
เนี่ยพอล้างหน่อย
เพราะว่าคันนี้ใช้วิน ก็ประมาณ
ดีดีมันไม่มันไม่ตกเขาอะพี่
อีกนิดเดียวอ่ะ
ห้าตัน ขอบคุณครับคุณครองทรัพย์ครับ
อ่านิดเดียว นิดเดียว
สถานการณ์ข้างล่างเป็นจะได
นี่สุดเลยเออ
น่าจะได้กลับ ดูแล้วก็พรุ่งนี้ไปปัวครับ ปัวเสร็จ มันเป็นระยะทางยาว ก็ต้องนอนระหว่างทาง ตอนแรกแผนที่จะนอนที่ น่าน หรือแพร่แต่ว่าดูแล้วมันใกล้ ถ้านอนที่แพร่หรือน่านเสร็จแล้ว ถ้าเป้าเราไปบุรีรัมย์มันจะไกลก็เลย ก็เลยต้อง save ครับ
นี่ครับสลิงดึงเลยนี่
save
อันนี้ตัวการทำเลย
ขับไปให้ได้ไกลที่สุดก่อน
ไม่สามไม่สี่เลย
แล้วค่อยไปหาที่พักข้างหน้านะฮะ
อันนี้เอาสลิงดึงใช่ไหมครับ
เป็นเคเบิลทุกวันเขาไม่ใช้สลิงเพราะสลิงอันตราย
อ๋อครับ อ๋อครับ
นั่นแหละ เจ้าของ ร้านออฟโรดบุรีรัมย์อำเภอสตึก
อ๋อครับ
หาเรื่องบอกเพื่อนโฆษณาของทั้งชีวิตหรือเปล่า
ดีมันไม่ตกเขาครับ
พระธาตุจ้อแฮจังหวัดแพร่นะครับผมครับ
นิดเดียว
น่าจะประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าเอาจริงพรุ่งนี้ก็ว่าง
มีสลิงมีก่อ
แต่ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
สายเคเบิล
แต่พระอาทิตย์ขึ้นในประเทศไทยก็คือต้องผาชนะใดใช่ไหม
ขัดกล้องแบบ
พระอาทิตย์ตกต้องที่ แหลมพรหมเทพภูเก็ตแต่ว่าที่นี่ก็ เป็นจุดที่ได้ทั้งขึ้นและตกแต่ว่า มันจะเลทครับประมาณหกโมงครึ่งถึงประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนะ
หวยต้องออกสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้ว
เพราะบางทีมีขึ้นบ้างไม่มีขึ้นบ้างนะครับ
สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
อยู่ดอยอยู่ดอย
หกเจ็ดศูนย์
อืม นะครับพี่อินดี้ครับขอบคุณที่โทรไม่ติดแล้วไม่รับนะ <laughs> ไม่งั้นเจ็บนะสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์อะไรหกเจ็ดศูนย์นะครับ เออ คุณพรี่อยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
เราอยู่ ตรงลูกสแกวิวโฮมสเตย์ครับ
ลุกสแก
ลูกสแกวิวโฮมสเตย์
ลอลิง
ใช่ครับ
สแกนี่สอเสือสละ
ใช่ครับ
ไส้ครับผม
ใช่ครับผม <laughs> ใช่ใช่
ลุกสแกวิว โฮมสเตย์
อันเงี้ย
ขึ้นไหม ลองดู มาได้ครับ
เนี่ย
วันนี้ดีที่ฝนไม่ตกแต่ว่าข้างล่างที่น่านก็น้ำไปแต่ว่าเหมือนระบายได้แต่บางพื้นที่ที่ต่ำก็ท่วมอยู่ครับ ท่วมนะครับ แต่ถ้าในในตัวจังหวัดตอนนี้ยังไม่ล้น
อืมก็ไปแล้วนะ
คันกั้นน้ำนะครับ
เต็มหมด ไลฟ์สด
ลูกนี่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ มันบ่ วิวก็เป็นภาษาอังกฤษ ลุกสแก
วิวโฮมสเตย์
วิวโฮมสเตย์นะครับ เปียงซ้อน่าน
แม่นครับ
นี่นะครับ บ่เห็นซ้ำ บรรยากาศเดี๋ยวเช้าถ่ายให้ดู ได้ไหม ค่อยว่ากันครับ เพราะว่าผมต้องขึ้นไปสมทบกับทีมงานอีก รีสอร์ทหนึ่ง
นี่พี่
วับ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  มาได้นะครับเนี่ยเดี๋ยว ลดแสงหน่อย
ลดแสง
มาได้ ทีมงานวัยรุ่น นะวัยรุ่นเราต้ม
<laughs>
อีเด้อ
ฝากติดตามอีกทีหน่อยครับ
รอเรือ ติดตามได้ครับอันนี้ อยู่ตลอด
อยู่ตลอดครับ
ซื้ออะไรอย่างนะ
เฮียเฮีย
ผมชื่อเทนครับเฮียเทนบาร์เบอร์
เดี๋ยวมา มาคุยกับพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ
อีดมวกเหรอ
สามชั่วโมงก็ถึงจะเม้นมาทีเผื่อมีคนอยากถามมีใครสนใจ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
อ่าลุกสแกวิว
ลูกสแกวีโฮมสเตย์ครับ
เปียงซ้อเปียงซ้อนะครับ
เปียงซ้อ
ตรงนี้ถ้าเป็นสายเที่ยวเขาถือว่ามันยังไม่ช้ำครับ
ครับ
มันยังไม่ช้ำมันจะแบบ ก็ เขาถึงใช้คำว่าโฮมสเตย์ คือ ไม่ลำบาก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าจะสะดวก
ใช่
มีฉะนั้นต้องชัดเจนถ้าเป็นสายเที่ยวคือต้องชัดเจน
สายลุยเลยก็ได้นะ
แวะไปทางเชียงใหม่ลำพูนบ้างค่ะ จากคนเจียงใหม่ไปมาแล้ว นะครับไปมาแล้วเชียงใหม่ทางนู้นไปมาแล้วครับ ก่อนที่เราจะรู้จักกันผมไปเราไปฮอดปูนนะครับแม่เสลียงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่มีผู้นำทางเนาะ นะครับ คือถ้าวางแผนการเดินทางไม่ ไม่ซีเรียสมาเรื่อยๆนะครับค่าน้ำมันถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ก็ แล้วแต่ ประมาณ กิโลละไม่เกินสองบาทครับ ทางเชียงใหม่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปแต่ถ้า แต่ก่อนผมไม่ได้ทำช่องนี้ผมตอนนั้นผมทำเชียงใหม่อยู่ครับ จนประเภทว่า พี่น้อง ตุกตุกเชียงใหม่นี่ เป็นเพื่อนผมหมดเลย <laughs> เอาประเภทจริงๆ
ตุ๊กตุ๊กเชียงใหม่
เออนะปูเสือนั่งกินกันหน้าโรงแรมเลยซะทีเดียวเชียวนะครับ
อ๋อ
เออ ก็ โอเค
ลอง search เข้าไปดูครับ ลุกสแก อันนี้หน้าตอนนี้คือหน้าฝนนะ
ครับ
แต่ว่าวิวคืออย่างที่เห็นตอนกลางวันนะครับมัน
ไปทางเชียงใหม่ลำพูนบ้างค่ะ จากคนเชียงใหม่
มันจะอยู่ เกาะขอบ แล้ว มันจะไม่มีอย่างอื่นบังเลย เข้าใจไหมครับ ถ้าเคยเคยไปเขาค้อเคยไปทับเบิกมันจะคนละ feel
งั้น จะโทรไปเชียงใหม่ ลำพูนบ้างค่ะ
นะครับ
จากคนเจียงใหม่
คนละ feel ขอบคุณครับเกือบ สนุกนะครับ ไปดูคลิปที่แล้วด้วย สวัสดีป้าชาลีด้วย ในตอนเช้า อันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับเจ้าถิ่น นี่ เสื้ออย่างกะ
ผมชื่อเทนครับ
พี่เทนอันนี้อยู่นี่
ครับ
อันนี้ชื่ออย่าง
จิวิมครับ
สวัสดีครับ
ชื่อวิม
ครับผม
นี่ หัวเกรียนมาซะเลยนะ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออย่างกะ
แก่นร้อย
ชื่อหนึ่ง
ฮะฮะ
<laughs> เขินมีเขิน
เดี๋ยวเราจะมีทริป ขี่มอไซค์ไปเลาะไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ น้องเขาไป
เห็นไหมเห็นมีเรื่องอะไรร้อง
แต่ว่าถ้าอย่างเราเนี่ย
มีเรื่องยืมรถมาเริ่มร้อง
น่าจะเรียบร้อยสบายดีนะครับ
มีแล้วนะ
ขอบคุณครับคุณครับครับผม
เต้ปอดอะไร ไม่ได้เงิน
นี่มานั่งเล่นคุยกัน
ย่าแล้ว ยาแต่แต่ เนี่ย ชื่อน้องเป็นอะไรวะ
แม่แจ่มอากาศดีใช่ครับ แต่ว่ายังไม่เข้าใจคำว่า กึด เนาะแต่คำว่าม่อนเนี่ยอ่าพี่แทนไทยแกให้คำตอบแล้ว เนาะม่อนก็คือโนน ถ้าเป็นอีสานก็คือโนนเป็นโคกอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ภูมิภาคทางเหนือเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่โนนและโคกแล้วแหละ เพราะว่าแต่ละม่อนนี่คือแบบโอ้โห นะฮะ แล้วก็จังกึด จังการ อะไรประมาณนี้
เห็นลูกเอ้ยมีหมูเขานำมากันอยู่
อุ้ม เอกอุ้ม
ขอบคุณครับ ผมเคยมาทำงาน ที่เชียงใหม่ แต่ว่าก็นานมาแล้ว ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสอง สำรวจเส้นทางแม่เสลียง แม่ฮ่องสอน เพื่อจะทำทางตัดตรง ไปที่แม่ฮ่องสอน ผ่าน เรื่องอะไร ไอ้ตรงที่เป็นสวนผีเสื้อ ช้างคานป่ะ ด้วยแม่แจ่มผมเริ่มงงมานานแล้ว นะครับ แต่ตอนนั้นคือไม่ได้ขับรถมาเองนะ เพราะว่าช่วงนั้นยังเป็นละอ่อนอยู่
อ๋อครับ
ต้องนั่งรถทัวร์
ผมติดตามแล้วพี่
ครับ ขอบคุณครับ รู้จักหนังไคออไหม
อะไรครับ
รู้จักหนังไคออไหม
รู้ครับพอดูอยู่ครับ
ดูไปดูยังไง
อะไรครับ ดูใน
มันดีดขึ้นมาเองป่ะ
เป็น
อยู่หน้าเนี่ยเราต้องเข้าไปดูในจังหวัดเนาะ
ครับ
คายอ้อคืออะไร
ไม่รู้
คนเหนือมีไหม
ไม่ครับไม่รู้
มีไหว้ครูไหมมันมีอยู่แล้วภาษาทางนี้ก็เหมือนกันเนาะ เวลาเราไปเรียนครูดาบเห็นไหมครูลำดาบ
อ๋อครับ
เอ่อเรียนศิลปะ ต้องไปไหว้ครูเนาะทางนี้ยัง ยังจะแน่นอยู่นะเรื่องนะ นับถือครูบาอาจารย์นี่ แก้ว ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้ว
วันนี้ฟ้าเปิดนะครับดาวเต็ม หนาวไหมก็
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
ยังหนาวไหม หนาวไหม
ไม่เชื่อมันนะ
หนาวอ่ะ
ยี่สิบครับอำเภอเฉลิมเกียรติครับ
อันนี้ อืม
อ่านเครื่องโทรศัพท์นั่น
อ๋อพื้นที่
บวกยี่สิบหนาว
ต้องไปดูค่ายอ๋อดูทำไม เอ้าจะเราปกติเรามีแผนจะไปไหนกัน
นี่พี่ เปียกซอ
บวกยี่สิบครับหนาวครับ
ยี่สิบ
ไม่เราจะมีแผนจะไปไหนกันนะเมื่อกี้
ไป
ของของพี่มันสิบแปด
แปลกจ้ะ บอกแล้ว
อ๋อครับ
เครื่องนี้เครื่องร้อน
เออ
แต่ว่าสิบแปดนะมันน่าจะเป็นหมุดอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ของเปียงซ้อนะครับพี่แต่ของผมเครื่องสับร้อนครับ
อืมเนาะ อืมแต่อุณหภูมิต้องเพิ่มใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่เลยครับนี่ คุยกับพี่อ้วนเลย นะ พี่อ้วนที่
ใช่
อยู่ ตามเมืองทมนะฮะเขา กลับบ้านแล้ว
พรุ่งนี้ก็ลงค่ายแล้ว
ถ้าดูในหมุดตรงนี้ก็คือเป็น เขต สุดท้ายชายแดน กับ
ใช่ครับ
สปป.แต่ว่าจุดที่ใกล้ที่สุด ก็คือจะเป็นด่านธรรมชาติ ใช่ไหมช่องทางธรรมชาติ
ใช่ครับ
คือด่านชั่วคราว สามารถไปมา คือซื้อขายกันได้ มันก็เหมือน ถ้าเป็นบุรีรัมย์มันก็จะเป็นเหมือน ช่องสายตะกูอะไรประมาณนี้ นะครับ จุจุครับพี่บอม อยู่ในใจเสมออยู่แล้วเรา นี่เดี๋ยวผม ลากยาวรอนี่ผมขี่รถข้ามไปนี่เลย จากนี้ไปเมืองจันทร์ก็ไม่ไกลเนาะ
อะไรครับ
สตี
เมืองจันทร์เหรอ
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์
เพราะอันนี้จะใกล้หลวงพระบางใช่ไหม
ใช่ครับ
หลวงพระบาง ถ้าคนที่ขับรถสมัยก่อน
ถ้าไปทางนู้นมันจะไกลอยู่ ถ้าไปทางนี้ใกล้ครับ
อันนี้เราไปทะลุนี่มันจะใกล้ไหนใกล้เมืองเฟือง
หลวงพระบาง
ใกล้ไหม
ไม่นะครับ
มันต้องข้ามไปหลวงพระบางคือเรา
ใช่ครับ
จุด ลาว กุญจาวบอสครับ
หนาวครับเจ๊ ครั้งหนึ่งต้องมานะ
ผับผับเวียงจันทร์ก็สนุกอยู่
หนาวตีจ้ะ
เสียเสียเขา ก็ไปเวียงจันทร์บ้านเขา
ว่าให้ มีหลามนะครับ
ทักทายคุณแอดครับ
ลาวครับ มีลาวครับ มีไอ้ไม่ใช่ลาวครับ
ไปครับนำลูกสาวบอก
สวัสดีครับทุกบ้านฝากขนมหนึ่งห่อครับ
คืนนี้มีอยู่บ้าน ไอ้ไม่ใช่ลาวอยู่ครับ
มาทักทายก่อนนอน ว่า
สวัสดีครับ
เจอน้องเจอนุ่ง
ฝาก ขนมหนึ่งห่อครับ
เดี๋ยว พาไปดูห้องนอนเลย เดี๋ยวพรุ่งเช้าพรุ่งนี้เช้า น่าจะไม่มีเวลาครับผมเพราะมันจะต้องขึ้นไปข้างบน นี่แนวแก่หนาวบนแล้วลูกพี่ อยู่นี่เขากินเหล้าต้ม น้ำสิงกินน้ำสิงใช่ไหมใส่นี่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
กินน้องกินน้ำสิงกัน
ขวดที่สิบบาทครับ
เอาป่ะ
กินตั้งแต่
แต่
เที่ยงแล้วครับ
อันนี้มัน
ราคา
ไม่กลิ่นไม่แรงนะ
คล้ายๆเหล้าเหมือน คล้ายๆเหล้าเหมือนลำพูนอ่ะ
เออเหล้าข้าวโพดอันนี้บ่ใช่
ไม่ครับเหล้าข้าวสารครับ
เออมันเหมือนเหล้าโท มากกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าไปทางนู้นถ้าแบบนั่นเคยเจอมาแล้วแบบ
คล้ายๆอ่ะ
เหมือนเหล้าจีนไอ้อะไรวะ
คล้ายๆแบบ
ไอ้พวงแกป่วยอะ
คล้ายๆเหล้าจีนนะครับ
ใส่เข้าไปแบบ
ใช่
ภาษาอีสานเรียกว่าแสบปากหูเลยอะ
อ๋อ
เช้ามานี่แบบ กลืนอะไรลงไป
แพง
เติมไหมล่ะเติมไหม เติมจังหน่อยวะ เอาเติมเติม เราสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเป็นทางนี้เอาเติม
ทำไมครับ
เติมอะไรครับ
เติมมันนี่ไง
อ้าว
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
พอแล้วครับ
พอแล้วครับไม่ไม่ไม่มีเพื่อนแล้วครับ
หมดแล้วครับเรากลับแล้วครับประมาณสี่ทุ่มครับ
อ๋อมันมี ไม่ได้กินหรอก ผมไม่ห่วงครับเพราะผมได้กล้วยสองลูกนะครับแล้วก็ในรถมีมาม่าอยู่ ใช่ครับ สรุปแล้วเนี่ย จากทางเลี้ยวมาตรงนี้ จากปากทางบ้านอะไรนะ
บ้าน นาหินครับบ้านเวนครับ
ไอ้วังเออบ้านเวียน มาถึงนี่ ไม่ใช่แปดกิโลเนาะ
ไม่ครับ ประมาณสิบโลครับ
เขา
เออสิบกิโล
เขาแบ่งไปแบ่งไปครับ
สิบโลครับ
สิบกิโล
ถ้าถ้าบ้านเวนถึงเปียงซอที่จุดชมวิวนู่นมันถึงแปดกิโลครับ
ไอ้ตรงร้านกาแฟนะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้มันขึ้นมาอีก ก็สรุปถูกปลอมยางครับ ก็มาหนักจริงแต่คือเขาตัดทางออก เพราะว่าเจ้านายมาด้วยไง ไม่กล้าแบบ รถเจ้านายแบบ เราสบายใจอยู่แล้ว
อ่าครับ
อ่าคือตัด ใช้ทางที่ชาวบ้านใช้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดนะครับก็ ใช้ได้อยู่ครับ แต่เหมาะสำหรับมือใหม่ไหมบอกเลยว่าไม่ครับ ต้องมีประสบการณ์ถึงบอกว่าถ้าจะมานี่นะ อันดับแรก ต้อง ผ่านเขาค้อก่อน คือคุณผ่านเขาค้อหมายว่าทางขึ้นเขาค้อแล้วก็ทางขึ้นทางลงของรีสอร์ทในเขาค้อ ซึ่งมีความชันมากกว่า สี่สิบห้า องศาเนี่ย มาได้ แต่ว่าตรงนี้มันก็ ถือว่า ใช้อยู่ สองสาม สลับ ใช้เกียร์ สองสาม สลับกันแต่ถ้าเป็นรถออโต้รุ่นใหม่นะครับ ก็ ถ้าเป็นโฟร์มันก็จะมีหลายระบบมีครูซมีอะไร บวกลบได้เกียร์ออโต้บวกลบได้นะครับ ก็ศึกษา คือมันต้องใช้เบรกให้น้อยที่สุด แมนเจ ต้องมาครับ ศึกษาก่อนเลย แต่ผมเดี๋ยวผมกลับไปผมจะไปดูรีวิวว่า ตรงนี้มีคนมารีวิวเยอะไหมนะครับ
ต้องจุดอ่ะ
ตาข่อยเป็นซี่ตลอดตัว ง่วงที่ไหน
ไอ้กำลังปิดไป
แต่แนะนำว่าหน้ามา อันนี้คือมาได้ทุกฤดูทุกฤดู หน้าร้อนเป็นยังไง
หน้าร้อนก็จะมีลมพัดมา
อืม
แบบธรรมชาติครับ
แต่ว่าอยู่นี่ไม่มีแอร์นะ
ใช่ครับ
อืม
อ่าแต่ว่า
ไม่ถึงกับร้อนขนาดนั้น
มีเครื่องทำน้ำอุ่นแนะนำว่าถ้ามาทั้งทีอย่าไปใช้ครับ
ต้องทดลอง
อืม เพราะน้ำมาจากเขานี่ไม่ต้องห่วงครับ แต่ถ้าอยากสู้ชีวิตจริงๆ ให้มาหน้าหนาว
น้ำเย็นจัด
ธันวามกรา สามารถ
ขึ้นไปเอาใกล้ใกล้เขตลาวครับ
กางเต็นท์ได้
น้ำนี่ครับ น้ำภูเขาครับ
สามารถกางเต็นท์ได้ จริงๆ ถ้าเป็นสายแคมปิ้งกางเต็นท์ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้แหล่งเป็นแหล่งผลิตกาแฟอาราบิก้า แล้วก็มีโรงคั่ว ก็ต้องมาลอง ต้องมาชิมนะ ก็เป็นจุด ถ้ากลับไปดูย้อนหลังก็คือตรงนั้น มันก็จะเป็นร้านกาแฟที่แบบ คือมันก็จะไล่สเต็ปขึ้นมาครับ จากบ่อเกลือขึ้นมา ตรงนั้นจะมีน้ำ แต่เราไม่รู้ว่าหน้าแล้งมันจะมีน้ำไหม ไอ้ตรงที่อะไรเหงาเงาน่ะ ต้องไปดูคลิปย้อนหลัง อันนั้น แต่ถ้ามาหน้าฝนตรงนั้นจะสวยมากนะครับ สวยมาก แมน สวงตัวบ่สวงบ่ได้ อากาศเย็น แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นจุดที่สวยที่สุด ก็ไปดูคลิปอีกนะฮะ อันนี้ไม่ทำปกไม่ทำอะไรเฉย วัตถุประสงค์ในการทำคลิปในเที่ยวนี้คือเก็บไว้ดูเอง เพื่อไม่ให้มันหนักโทรศัพท์ ก็เลยบ่เฮ็ดปกบ่อะไรอย่างหลายเนาะ สวัสดีครับ มาอีกสามนาทีเราจะลงแล้วนะ ลงก่อนเลยไหม โอเคนะครับ ก็ช่วงสุดท้ายแล้วก็ลำลาสบายดีกัน ผมถึงบอกครับ คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ถ้าเจอกันแล้วมีความรักกัน เห็นไหม
อย่าง
ร้อยพ่อพันแม่นะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเล มาเจอกันแล้วมีความสุขก็ถือว่ามีกำไรชีวิตเนาะ หนึ่งวันมีเพื่อนเพิ่มหนึ่งคนเป็นเพื่อนที่ดี บางครั้งการคบเพื่อนใหม่ มันเป็นเรื่องที่ดี นะครับก็ ขอให้ดีกันก่อน เอ่อส่วนจะจริงใจต่อกันเป็นเรื่องยาวๆผมต้องบอกว่า คบกันให้ใช้เวลาดูกันยาวๆเนาะ ซัมนี่ See you again next time. Bye bye. แก้ว